สวัสดีจ้า มาพ้อกันคือเก่าค่ะทุกคนค่ะ ในช่องแซ่บแฮง Channel มาค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ตุ๊กพาพี่น้องมากินตะลิงปลิงค่ะพี่น้องค่ะ น้ำจิ้มใส่กุ้งจ่อมค่ะพี่น้อง ใส่หอมแดง ใส่ข้าวคั่วหอมๆ มาค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บๆ นำกัน นี่ อื้อหือ ทุกคน เป็นตาแซ่บปะคะ เลิศ ใส่หอมแดงมานำ แซ่บแล้วก็เลิศมาก มาเลยค่ะ ไผง่วงเหงาหานอน มาจกนำกันผู้ละหน่วยสองหน่วยค่ะพี่น้องค่ะ เปรี้ยว ส้มๆ ใส่ไปหน่อยกุ้ง ส่งตรงจากขุนหาญคือเก่า ใส่หอมแดง แซ่บตัวละพี่น้อง บ่ได้กินเลยเหรอ ใหญ่มากเลย มันใหญ่หรอกค่ะพี่น้องค่ะ หน่อยหน่อย ได้มาหลายมื้อเหรอ เหลือกินแต่อันใหญ่ๆ เลิศเลิศ อยากได้โต๊ะกุ้งนะ <laughs> หอมแดง เปิดปากดังแฮง ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ พี่น้องเอ้ย ซาบซ่าน <laughs> แซ่บ ส้มถึงใจ ตอนยกถ้วยปลาแดกมา แมงวันแล่นนำดาก พี่น้อง <laughs> เปื้อนปากบ่ แมงวันไล่ตามดาก แล่นตามดาก หอมปลาแดก เฮ็ดจั่งใดล่ะสิได้กุ้ง เลอะเทอะไปละ มือนี่จับหยังบ่อยากอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย อีหลี นี่ตัวกุ้ง ป้าน้อยกุ้งส่งจากบ้าน แลบลิ้นยาว ขออภัยนำค่ะพี่น้องค่ะ ลืมโต ลืมโต แลบลิ้นยาวโพด พอแล้วล่ะค่ะพี่น้องคะ กินบ่ได้หลายดอก แนวส้ม กินได้ส่ำนี่ล่ะ เก็บท้องไปกินอย่างอื่นนะ